สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจประธานนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมครับเลขห้าตัวตรงออกสอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่งเลขสามตัวบนออกแปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า หนึ่งเลขสองตัวบนออกเก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งเลขสองตัวล่างออกเจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยกันทั่วหน้านะครับ
สรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่หนึ่งธันวาคมครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกสาม หก เก้าเลขสองตัวบนออกหก เก้าเลขสองตัวล่างออกห้า สี่หวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกศูนย์ เจ็ด ศูนย์เลขสองตัวบนออกเจ็ด ศูนย์เลขสองตัวล่างออกห้า ห้าหวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออกเจ็ด หนึ่ง สองเลขสองตัวบนออกหนึ่ง สองเลขสองตัวล่างออกสี่ ห้า สี่ ห้า สี่ ห้าครับขอทุกท่านโชคดีพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับ